ได้แค่นี้คือข้อความสำหรับโน้ตบน YouTube วิดีโอเกี่ยวกับสเปค และฟีเจอร์ของ Suzuki Cappuccino ปี สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทย จำนวนคำครบ หนึ่งพัน คำแปลและจบด้วยการกระตุ้นให้ผู้ชม กดติดตามรีวิว ดังนี้ค่ะ Suzuki Cappuccino รุ่นใหม่ น่าจะกลับมาเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ตามข่าวลือล่าสุด ที่ระบุว่ามันจะได้รับการพัฒนาร่วมกันระหว่าง Suzuki Toyota และ Daihatsu และจะมาในตัวถังที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เคกาอีกต่อไปรายงานระบุว่ามันจะใช้เครื่องยนต์แบบ สาม สูบเทอร์โบชาร์จขนาดประมาณ หนึ่งจุดสาม ลิตรอาจเป็นการดัดแปลงจากเครื่องยนต์ที่ใช้ใน Toyota จี อาร์ Yaris หรือ จี อาร์ Corolla มีแรงม้าอย่างน้อยราว หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งมากกว่ารถรุ่นเก่าอย่างมาก ข้อมูลนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ รถสปอร์ตขนาดกระทัดรัดอย่างจริงจัง งอ ส่วนขนาดตัวรถจากรายงาน Response ระบุว่าน่าจะยาวประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้างราว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิม ซึ่งยาวเพียงราว สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และอื่นๆ เป็นต้น ในแง่ของสมรรถนะเครื่องยนต์ หนึ่ง สาม ลิตรเทอร์โบชาร์จจะช่วยให้แรงม้าเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าเมื่อเทียบกับรุ่นดั้งเดิม ที่มีเพียง หกสิบสี่ แรงม้า แต่ยังไม่มีการยืนยันเรื่องแรงบิดตัวเลือกเกียร์อาจมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก จังหวะสำหรับคนชอบขับและเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะสำหรับความสะดวก ซึ่งการมีเกียร์อัตโนมัตินี้อาจเพิ่มแนวผู้ใช้กลุ่มใหม่ ให้สนใจรถสปอร์ตคันเล็กนี้มากขึ้น ด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นน้ำหนักก็น่าจะเพิ่มตามแต่คาดว่าซูซูกิจะเน้นให้ตัวรถยังคงน้ำหนักเบาเพื่อรักษาความคล่องแคล่ว แต่แม้จะเพิ่มขนาดตัวรถยังคงเปิดประทุนสองที่นั่งจุดเด่นที่แฟนๆรักคือความเฉียบ และความสนุกเมื่อขับบนถนนคดเคี้ยวแบบที่ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า โด่งดังพื้นฐานของรถยังเน้นให้ความขับสนุกแบบ Pure Driver เอส กา การร่วมมือพัฒนาร่วมกันของ Suzuki Toyota Daihatsu ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ เพราะช่วยให้แบ่งต้นทุน และแชร์เทคโนโลยีร่วมกันรายงานระบุว่า Toyota อาจใช้แพลตฟอร์ม ที จี เอ และมีรุ่นน้องร่วมโครงการอย่าง เอส เอฟ อาร์ และ Vision Coupe ที่เผยโฉมในงานโตเกียว Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ร่วมด้วย เรื่องเวลาการเปิดตัวยังไม่ชัดเจนว่าเป็นปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด บางรายงานระบุว่าอาจเปิดตัวช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่บางแหล่งคาดว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ทั้งหมด เห็นตรงกันว่าไม่ควรช้าที่จะทำให้แฟนรถสปอร์ตคันเล็กต้องรอนานเกินไป แม้จะมีข่าวลือมากมายแต่สเปคต่างๆ ยังไม่ใช่ข้อมูลทางการอย่างเป็นทางการจากซูซูกิ อย่างไรก็ตามแฟนคลับต่างไซเบอร์ และสื่อยานยนต์ทั่วโลกจับตามองกันอย่างไม่คลาดสายตาเพราะถ้ามีการเปิดตัวจริงมันคือรถสปอร์ตที่ทั้งมีประวัติและหน้าตาร่วมสมัยผสมผสานกันได้อย่างลงตัว สรุปสั้นๆในรูปแบบข้อความที่สามารถใช้ในโน้ต YouTube ได้ตามต้องการ ขอให้วิดีโอของคุณน่าสนใจและดึงดูดคนดูมากๆนะคะแล้ว อย่าลืมลงท้ายด้วยการกระตุ้นให้ผู้ชมกดติดตามช่องรีวิวเพื่อไม่ให้พลาดคลิปเรื่องรถใหม่ๆ สนุกๆในอนาคตด้วยค่ะ